นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สหัสสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทยีอีกวิติโลกวิทู พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโลวโลสังโฆมัคคาภลันโทจะอิเจตังรัตนัตตยังเอตัสสะอานุภาเวนัสัพพทุกขาอุปันทวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสทีภวันตุเต นะโมเมสัมภพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกะโลมหาวีโลเมทังกะโลมหายโสสรนังกะโลโลกหิโตทีปังกะโลชุตินทโล โกนทัญโยชนะปาโมโคมังคะโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโลเลวโตลติวันทโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทัสสีชนุตตโมปทุโมโลกปัญโชโตนาลทีวลนาลโทวลสารทีปทุมุนตโรสัตสัตตสาโรสุเมโทอามปฏิปุคโลสุชาโตสัมภโลกักโคปิยาทันสีนลาสโพอันททันสีกาลุนิโคธรรมมทันสีตโมนุโทสิทันโทอสโมโลเกติโสจวัฏตังวโลพุนปุโสจะวรโทภูนโทวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสามพหิโตสันทาเวสภูสุขทายโกกกุสันโทสัตทวาโหโกนาคมโนลนันชโหกาสโปสิริสัมปันโนโคตมะโคตโมสากยปุงคโวม นะโมเมสัมภเทวานังสัมภคลหาจเทวานังสุริยันจะปมุญจะทาสสิภุมโมจะเทวานังบุโทลาภังภเวสติชีโวสุกโลจะมหาลาภังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินัสสันติสัมปทุขังวินาศสันติสัมภโลคังวินัสสันติลักขณาอหังวันทามิสัมปทาสาเพเทมังปาลยันตุสัมปทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัมภโสทีภวันตุเม อาทิอุณหิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัมปสันตหิตันทายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวันเชราชดันเดอมนุนเสหิปาวะเกพยาเคนาเควิเสภูเตอากา ละมละเนนวาสามภาสมามลนามุนโตตะเพนตวากาลมาลิตังตันเสวะอานุภาเวนโหตุเทโวสุขีสทาสุนทสีรังสมาทายธรรมมังสุจริตังจเลตันเสวะอานุภาเวนโหตุเทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูชังทาลนังวาจนังคลูคลุงปะเลสังเทสนังสุนตวาตานสายุปวันทติ ติม อันทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันตาตาโจต มังสังนาหาลูอันทีอาทิมิชังวากังหัทยังยกนังกิโลมะกังปีหกังปามภาสังอันตัง อันตะคุณังอุทลิยังกะลีสังปีตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอันสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตังมันตะเกมันตะลุงคันติม ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตันดกตโมรูปขันโทยะกินจิรูปังอติตานากตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังขิปิตตวาอายังบุจติรูปคันโท ทวันทสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสันทายตนังคานายตนังหันทายตนังชิวหายตนังลสายตนังกายายตนังโพธาพายตนังมนายตนังธัมมายตนัง อันทาลสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสันทธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุ ชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธามพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธัมมธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยัง คานินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเปกขินทริยังสัตทินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญัสสามีตินทริยัง อัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยัง อวิญชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชลามรณังโสกปริเทวัตุขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสเกวลาสตุขาขันธานสสมุทโยโหติอวิญชายตเววะเสสวิลาคนิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโท ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวะนิโรโทภวะนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชลามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตาสเกวลาสทุขาคันทัสสนิโรโทโหติ เพียง นะโมตัสสะ